สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่กันที่รายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ระดับมัธยมศึกษาปีที่1นะครับ บทที่ 3 เรื่องกราฟและความสัมพันธ์เชิงเส้นครับ อยู่ที่แบบฝึกหัดที่ 3.2 กนะครับผมนะเดี๋ยวพามาทำกันนะ เขาบอกว่าจงเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตร นะครับปริมาณในแต่ละข้อต่อไปนี้ครับไอศครีม รสแตงไทยลูก กับราคาครับนี่ไง1ลูก7บาท2ลูก14 3ลูก20 4ลูก25 5ลูก30เขาจะให้เราเอาไปเขียนในระบบพิกัด x y นั่นเองนะก็เราก็กำหนดเพิ่มเติมนะครับเราให้ตัวนี้เป็น x แล้วกันนะครับแล้วก็ให้ฝั่งนี้เป็น y แล้วกันนะครับได้อะไรตัวนี้ นะ ให้ตัวนี้เป็นแกน x นะครับให้ค่าตัวนี้เป็นแกน y นะครับผมนะ งั้นเดี๋ยวครูเอาตัวนี้เข้ามาก่อนตารางครูนี่ตาราง นะตัวนี้ ใหญ่ๆหน่อยแต่ตัวนี้ เราก็มาเริ่มทำครับก็ตีตารางก่อน ไม่ใช่ตีตารางนะทำระบบพิกัดฉาก x y ครับ ค่าที่ได้เป็นบวกมาเลยเราก็วาดแค่จตุภาคที่1นี่ครับนี่ อันนี้ นี่นะครับตรงนี้ก็เป็นราคาครับ ฝั่งนี้ก็เป็นลูกครับก็กี่ลูก ว่าเป็นลูกนี่ไง เราก็เริ่มครับ2ช่อง1ลูกเลยกัน มันเริ่มที่0 1 2 3 4 5ได้แค่นี้ นี่ มันมี6ไหมมันมี6 6ไปเรื่อยๆก็ได้แต่ไม่จำเป็นนะครับผมอาจจะลบตัวนี้ออก เอาแค่นี้พอ อันนี้เป็นลูก เพราะมีถึงแค่5ลูกนะแถม6ให้มัน ต่อไป แกนตั้งครับราคา นะมันจะต่างกันที่ราคานี่แหละราคาเราเนี่ยเราจะกำหนดยังไงดีก็ขึ้นอยู่กับเรา นะครับก็ขึ้นอยู่กับเราว่าแกนของเราเนี่ยบางคนอาจจะเป็น1 2 3 4มันก็จะไม่ดู balance สักเท่าไหร่ นะครับเราก็กะเอาก็ได้ครับนะ เราก็ให้มันห่างสักเท่าไหร่ดีอะ สัก5เลยก็ได้ นะ ใช้สัก3ช่อง5แล้วกันน่าจะพอ อันนี้5อันนี้เป็น10 15 20 25แล้วก็30นี่ไงพอดีเลย30นะ ไม่ใช่บางคนบอกอันนี้ช่องนี้5อันนี้เป็น6เป็น7แบบนี้ไม่ได้นะอันนี้เป็น15อย่างเงี้ยผิดเลยนะถ้าเอาให้มันห่างก็เอาให้มันห่างเท่าๆกันครับเอาให้มันห่างเท่าๆกันมันจะได้ balance ดี เราเริ่มเลยครับ1ลูกกี่บาทครับ1ลูก7บาทครับนี่1ลูก7บาท อันเนี้ยตรงเนี้ยมันเป็น 7.5 จ้ะเราก็ต่ำลงมาอีกนิดนึงนี่เราก็ให้มันอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้เราก็เขียนพิกัดไปด้วยว่าตรงนี้เป็นพิกัด1กับ7นะจะได้ไม่งง นี่โอเคนะตรงเนี้ย1กับ7นะต่อไป2กับอะไร2กับ14ครับ2 2อยู่ไหน2อยู่นี่14ขึ้นไปเนี่ย14ก็ต้องใกล้ๆ15หน่อยตรงนี้ นี่2ลูก14บาทนะ ได้ตัวนี้นะครับ3ลูกเท่าไหร่3ลูก20 happy พอดีเลยนี่อยู่นี่3ลูก20บาท4ลูกเท่าไหร่4ลูก25 25พอดีเลย4ลูก25อยู่นี่ครับ4ลูก25บาทแล้วก็5ลูกเท่าไหร่ครับ5ลูก30ครับ อยู่นี่ครับ5ลูก30นี่คือการเขียนกราฟ ของเรา ถามว่าตรงนี้มัน balance ไหมมันอาจจะไม่ balance มาก แต่ถ้าครูย้ายไม่ได้ละ ย้ายนี่มันหาย นี่ก็วาดให้มันอยู่กลางๆนะครับวาดประมาณนี้นี่ข้อ1เนี่ยข้อ1ก็จะเสร็จแล้วอยู่ประมาณนี้ นะครับระวังนะ ถ้าให้มันห่างมันต้องห่างเท่ากันเสมอครับไม่จำเป็นต้องเท่ากัน แกน x ห่างเท่าไหร่แกน y ห่างเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับค่าถ้าค่ามันมากๆอ่ะมันจะต้องเขียนตรงนี้ให้มันห่างเยอะๆหน่อยนะครับค่ามันถึงจะครอบคลุมไม่งั้นถ้าเราเขียน1 1 2 3โอ้โหกว่าจะถึง30นู่นทะลุไปนู่นเลย นะ มาดูต่อนะข้อ1เสร็จนะมาดูต่อข้อ2นะ ข้อ2ลบทิ้งอันนี้ลบนะข้อ1นะ มาดูต่อข้อ2ครับ ใช้กราฟเหมือนเดิมนี่แหละข้อ2ข้อ2เขามีกระตอบคำถามด้วย นะ ข้อ2วาดกราฟก่อนแล้วกัน นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยตอบคำถาม ข้อ2เขาบอกว่าจำนวนคนกับน้ำหนักที่ใช้ในลิฟต์ครับ ถ้า1คน นี่ไงน้ำหนักในลิฟต์ที่ยังรับได้ก็คือ450ถ้า2คนรับได้อีก380 3คน340 4คน300แล้วก็5คนก็250นะครับผมนะ ก็เหมือนเดิมครับเราให้ข้างบนเป็นแกน x แล้วกันให้ตรงนี้เป็นแกน x เนี่ยและให้นี้เป็นแกน y ก็มาสร้างครับแกน x y ลาก แกน x y นี่ ได้ตัวนี้ครับ นั้นแสดงว่า แกน y ก็คือน้ำหนักครับ น้ำหนัก ที่ยัง สามารถ รับได้ นี่รับได้หน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับผม ส่วนแกน x ก็เป็นจำนวนคน นะครับจำนวนเป็นคนนะครับคนมีอะไร1 2 3 4 5เราก็แบ่งครับครูแบ่ง3ช่องมั่ง1 2 3 4 5 5คนพอแค่นี้พอเพราะมี5คนนะครับทีนี้แหละครับแกน y ของเราอ่ะ เราก็ต้องมาพิจารณาแกน y ของเราว่าเราจะให้มันห่างเท่าไหร่เราสังเกตครับ เลขมันค่อนข้างเยอะนะ เนี่ย เลขมันค่อนข้างเยอะครับ ถ้าเราเอาห่างทีละ10เนี่ย20โอ้กว่าจะถึง250กว่าจะถึง300มันก็เยอะ ครูห่างช่องละ50เลยแล้วกัน50ลองดูนะมันจะพอไหม100 150 200 250 300 350พอดีเลย แล้วก็400ไอ้ตรงนี้ก็เป็น450นี่ เห็นไหมได้ตัวนี้ นี่มันจบที่450ครูเลยให้ช่อง y เนี่ย ห่างช่องละ50ครับ1คนได้เท่าไหร่ครับ450ครับ1คน450อยู่ตรงนี้ครับพอดีเลย ตรงนี้นี่จุดอยู่นี่ นี่อันนี้คือ1กับ450ถ้าขึ้นคนเดียวรับได้อีก450กิโลถ้าขึ้น2คน380 2คนอยู่ตรงนี้380ก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึง2คนกับ380เราเขียนกลับประมาณให้มันอยู่380อะครับเราเขียนจุดกำกับไปด้วยก็ไม่ซีเรียสอะไร3คนอยู่ที่340 3คนนะครับอยู่ที่340อันนี้350 340ก็อยู่ประมาณนี้3คนอยู่ที่340นี่4คน4คนอยู่ที่300โอเค happy 4คนอยู่ที่300อยู่ตรงนี้ ถ้าขึ้น4คนรับได้อีก300โลนะ5คนอยู่ที่250ครับ250อยู่ตรงนี้5คนอยู่ที่250เห็นนะ นี่ขนาดเราเอาห่างช่องละ50นะใช่ไหมตรงนี้มันยังว่างอยู่เลยนะครับถ้าเราเรียนไปเราอาจจะย่นกราฟได้นะครับนี่ย่นกราฟเราจะเอาไปสตาร์ทที่200เลยก็ได้ตรงนี้ นะระบบพิกัดนะครับตัวนี้ ทีนี้เมื่อเสร็จแล้วเรารู้ครับเรามาตอบคำถามครับ เอามันย้ายลงมาข้างล่างนิดนึง เรามาตอบคำถามครับ เขาบอกว่าผลบวกของจำนวน โอ้ยอันนี้ ค่อยวาดกราฟเหมือนกันแต่เป็นโจทย์คนละข้อครับไม่ใช่คำถามของข้อนี้อันนี้ก็คือให้วาดกราฟข้อ1ไปแล้วข้อ2ไปแล้วเนี่ยข้อ2อยู่นี่นะ ต่อไปค่อยวาดกราฟข้อ3ครับนี่ข้อ3เขาบอกผลบวกของจำนวนเต็มบวก2จำนวนที่ได้เท่ากับ10ครับ อันนี้ลบก่อน ไปดูข้อ3ต่อครับ ข้อ3ผลบวกของมันนะครับผลบวกของจำนวนเต็มบวกครับจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มบวกมีอะไรบ้าง0ใช่จำนวนเต็มบวกไหม0ไม่ใช่จำนวนเต็มบวกนะครับระวัง0คือจำนวนเต็ม0จำนวนเต็มบวกเริ่มที่ตัวแรกคืออะไรครับ1เนี่ยเราไปเป็น1 1กับอะไร1กับ9 2กับอะไร2กับ8บวกกันต้องได้10ไง3กับอะไรครับ3กับ7 4กับอะไร4กับ6 5กับอะไรครับ5กับ5 6กับอะไรครับ6กับ4 7กับอะไร7กับ3 8กับ2 9กับ1 10กับ0ได้ไหม10กับ0ไม่ได้เพราะอะไร0ไม่ใช่จำนวนเต็มบวกครับจบแล้วมีแค่นี้ มีเท่านี้ มีเท่านี้มีเท่านี้ นี่มีเท่านี้ นั้นแสดงว่าตัวบนครูก็ให้เป็นแกน x ตัวนี้ก็ให้เป็นแกน y แกน y ก็เอามาวาดใส่ระบบพิกัดฉากครับเหมือนเดิม ตีกราฟก่อน ตีกราฟก่อน อาจจะต้องใช้สุดหน่อยนะอันนี้ โอ้ไม่ได้ อ๋อคุณรู้ละ นี่ โอเคได้ในนี้เอา นี่ได้ตัวนี้ อันแสดงว่าแกน x ก็เริ่มเลยครับเริ่มเป็น1 1 2อ่ะซูมหน่อยนะ3 4 5 6 7 8 9พอ นี่คือแกน x ลบได้ลบได้ คือแกน x พิกัด y ก็เหมือนกันครับ1 2 3 4 5 6 7 8โอเค happy 9อันนี้เป็นแกน y เราก็มาเริ่มคู่แรกครับ คู่แรกคือ1กับอะไรครับ1กับ9อยู่นี่ พิกัด1กับ9เราท่องได้อยู่แล้ว ซูมเลย2กับอะไรครับ2กับ8ครับอยู่นี่ เพราะมันบวกกันมันต้องได้อะไรบวกกันต้องได้10นี่ไงจากสิ่งที่โจทย์บอกนี่ไง นะครับแล้วก็เป็นอะไรต่อ3กับอะไร3กับ7ครับนี่3กับ7อยู่นี่ 3กับ7 4กับอะไร4กับ6ครับ5กับอะไร5กับ5ครับ บวกกันได้10ไง6กับอะไรครับ6กับ4ครับตรงนี้6กับ4 7กับอะไร7กับ3อยู่นี่ เห็นไหมลักษณะกราฟมันจะเป็นกราฟที่ เป็นเส้นตรงลงมาเห็นไหม นี่ นะครับ8กับอะไร8กับ2ครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ9กับอะไรครับ9กับ1นี่คือข้อ3ครับ ข้อ3ทางที่ดีเราไปทำตารางแบบนี้ก่อนก็ได้ครับนี่ ทำตารางตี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 บวกกันต้องได้อะไรบวกกันต้องได้10มีกี่คู่นั่นเอง นะโอเคนะ ข้อ3ผ่านนะไปดูต่อข้อ4นะ มาดูต่อข้อ4ครับข้อ3ผ่านแล้วให้ดูก่อนนะครับไม่ทันก็กด stop กดจุดไว้ได้นะ ลบแล้วนะ ไปดูต่อข้อ4ครับ ข้อ4ข้อ4กูขอกราฟไว้ได้ไหม ข้อ4นี่ข้อ4กูว่าน่าจะได้ใช้กราฟอยู่ ข้อ4ลบหน่อย นะครับ ข้อ4เขาบอกอัตราค่าโดยสารรถประจำทางครับเป็น9บาทต่อคนสำหรับผู้โดยสาร1-10 คน9บาทต่อคนครับ นั้นแสดงว่าคนที่1ก็จ่าย9บาทถ้าไป2คนจ่ายกี่บาทจ่าย18บาท ถูกต้องไหมอัตราค่าโดยสารประจำทาง9บาทต่อคนสำหรับผู้โดยสาร1-10นั้นแสดงว่าอันนี้มี10มี10 x นี่คือจำนวน ผู้ โดยสาร นะครับตัวนี้ แล้วตัวนี้โอเคไหม ในนี้อัตราครับอัตราค่า โดยสาร1-10 คนเนี่ยเท่าไหร่ อันนี้ต้องย้ายตรงนี้นิดนึงนะเพราะว่ามันไม่พอเมื่อกี้เราได้แค่ ตรงนี้ นี่เอาอย่างนี้เพราะคุณจะตอบอีกนิดนึง เมื่อกี้เราได้แค่9ไง ครับมันต้องได้10คนลากขึ้นไปอีก นี่ นะครับ แกน y แกน y ก็เป็นอะไรครับก็เป็นค่าโดยสารครับแกน y อย่าลงไปนะโอ้ย แกน y ตรงนี้ก็เป็นนี่นะ ตรงนี้ก็เป็นค่าโดยสารครับ ขอลามปามตรงนี้หน่อยค่าโดยสาร ค่าโดยสารหน่วยเป็นอะไรหน่วยเป็นบาท นี่ ได้ตัวนี้โอเคไหม1คนจ่ายกี่บาท1คนจ่าย9บาทอันนี้ให้ห่างทีละ9เลย9 3 27 9 4 3 6 9 5 4 5 9 6 5 4 9 7 6 3 9 8 7 2 9 9 8 1 9 10เป็น90นี่ ค่าโดยสารทำไมถึงเอาเป็นห่าง9อ่ะก็เนี่ยคนละ9บาท2คนก็18เนี่ย มันก็จะไล่ไปแบบนี้ครับ1คน9บาทพิกัดก็จะได้เป็นอะไรครับก็จะได้เป็น1กับ9บาท2คนเท่าไหร่ครับ2คน18บาท3คนเท่าไหร่ครับนี่3คน27บาท4คนเท่าไหร่4คน36บาทครับ5คนเท่าไหร่5คน45ครับ5คน45 6คนเท่าไหร่6คน54ครับนี่6คน54บาท7คนเท่าไหร่7คน63โอ้ยเกิน63อยู่นี่ครับ7คน63 8คนเท่าไหร่8คน72บาทครับ นี่8คน72 9คนเท่าไหร่ครับ9คน81ครับ9คน81แล้วก็10คนก็ต้องจ่าย ตรงนี้ครับ10คนก็ต้องจ่าย90บาทตัวนี้นี่คือข้อ4ครับอัตราค่าโดยสารประจำทาง9บาทต่อคนถ้ามี10คน นี่ไงถ้ามี10คนก็จ่าย90บาทไล่ตั้งแต่1คนถึง10คนนะครับนี่ระบบพิกัด x พิกัด y เป็นค่าโดยสารกับจำนวนผู้โดยสารนะครับผม โอเคนะครับตัวนี้ข้อหนึ่งก็เสร็จแล้ววาดกราฟนะครับผมนะ ไปดูต่อ นะครับ อันนี้เขาให้ตอบคำถามนะครับเราไปดูต่อหน้านี้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับ อันนี้ลบนะ อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วลบได้เลยนะครับเสร็จแล้ว ลบทิ้ง นี่ครับ ค่าตรงนี้สังเกตครับ ครูจะให้เขียนกำกับไว้ก่อนเลยว่าค่าแต่ละค่ามันเป็นค่าอะไร มันจะดูได้แล้วมันจะไม่งง เขาบอกอะไรครับปริมาณน้ำฝนครับ ที่วัดได้เป็นมิลลิเมตรที่หาดเจ้าสำราญจังหวัดเพชรบุรีครับตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10ครับแสดงด้วยกราฟดังนี้ วันที่1วัดได้อะไร วันที่1วัดได้25ครับเห็นไหมมันครึ่งหนึ่งวันที่2วัดได้ครึ่งหนึ่งเหมือนกันระหว่าง30กับ40ก็คือ35วันที่3ได้40ครับวันที่4ได้55ครับ วันที่6ได้ขอโทษวันที่5ได้60วันที่6ลดลงครับเหลือ50วันที่7เหลือ45ครับ วันที่8ครับฝนตกหนักขึ้นหรือเปล่าได้70แล้วก็วันที่9ได้65แล้วก็วันสุดท้ายวันที่10ก็คือได้45พยายามเขียนกำกับไว้เราจะได้มองง่ายๆ เรามาเริ่มตอบคำถามครับ ปริมาณน้ำฝนที่วัดในวันที่2เป็นเท่าไหร่ครับวันที่2อยู่ไหนนี่วันที่2ได้เท่าไหร่ครับตอบ35อะไรครับมิลลิ นะครับมิลลิลิตรนะมิลลิเมตรไม่ใช่มิลลิลิตร มิลลิเมตรนะครับนั้นแสดงว่าอันนี้วันที่2ตอบเท่าไหร่เมื่อกี้35ครับนั้นแสดงว่าตอบได้เลย35 มม.ก็คือมิลลิเมตรนั่นเอง นี่ก็ตอบได้แหละมาดูครับ วันที่ฝนตกมาก มากที่สุดวัดปริมาณน้ำฝนได้กี่มิลลิเมตรวันไหนตกมากสุดอ่ะก็วันที่สูงสุดไงตอบวันที่อะไหรครับวันที่8ครับ นะครับตอบนะครับวันที่ใดวันที่8ครับวันที่8ครับ ปริมาณ70มิลลิเมตรครับ นี่มิลลิเมตรนี่ไงก็จบแล้วนะวันที่8สูงสุดไงนี่ ที่8ตก70มิล ต่อไปครับ วันที่ฝนตกน้อยที่สุดและวันที่ฝนตกมากที่สุดต่างกันก็ต้องเอามาลบครับ เรามาดูครับ เรามาดูก็วันไหนที่ตกสูงสุดวันนี้ครับสูงสุดวันนี้ต่ำสุดครับก็คือ70ลบกับอะไรครับ ลบกับ25ครับ นะที่เราได้ก็คือวันที่มากสุดคือ70วันที่น้อยสุดคือ25ครับ นะครับลบกันเหลืออะไรลบกันเหลือ45ครับผมมิลลิเมตร นะครับมิลลิเมตร นะครับผมโอเคไหมได้ตัวนี้นะ มากสุดน้อยสุดละต่อไปครับข้อ4ครับจงหาปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยทั้ง10วันนี่ยากหน่อยไฮไลท์ตัวนี้ไว้หน่อยครับ การหาค่าเฉลี่ยครับการหาค่าเฉลี่ยนี้เราอาจจะเรียนมาเกยๆตอนป.5 ป.6 นิดหน่อยครับ ทำยังไงไม่ต้องคิดอะไรมากครับเอาทั้งหมดมาบวกกันครับการหาค่าเฉลี่ย เริ่มนะ การหาค่าเฉลี่ยคือเอาทั้งหมดมาบวกกันครับเป็นอะไรบ้างน่ะ25 35 40 25บวก35บวก40นี่คือ3วันแรก ต่อไป55 60 50นะครับ บวก55บวก60บวก50บวก45นี่ไงเอาบวกกันให้หมดเนี่ยตัวเลขเราเนี้ยบวกกันให้หมดนะครับบวกกันให้หมด นะครับอันนี้อีก3ตัวก็เป็น70 65 45บวก70บวก65บวก45ครับนี่คือการหาค่าเฉลี่ยแล้วก็หารด้วยจำนวนครับจำนวนตัวมีทั้งหมด10ตัวก็จบ ภารกิจเราคืออะไรบวกเลขครับข้างบน นะครับเริ่มบวกนะมันเลขลงท้ายด้วย5มันสวยอยู่ครับ บวกกันได้60อันนี้บวกอันนี้ได้60บวก40ได้100ได้100บวกตัวนี้ครับ บวก55ได้155ได้155 155บวกกันได้215โอเคไหมบวกกันได้5 265บวกกันได้310บวกกันได้380บวกกันได้5บวกกันได้4 445โอเคไหมบวกกันอีกก็ได้เป็น490นะครับนะอันนี้ได้490ครับ หารด้วย10ครับตัด0ได้1ตัวครับ ก็ตอบเท่าไหร่ครับ ปริมาตรเฉลี่ยก็คือ49มม. มิลลิเมตร ฝากหน่อยนะ การหาค่าเฉลี่ยทำไงก็คือเอาทั้งหมดมาทำอะไรครับบวกกันแล้วก็หารด้วยจำนวน ของว่ามีกี่ตัวมี10วันก็หารด้วย10นั่นเอง มาดูครับข้อ5วันที่ฝนตกมากที่สุดครับวัดปริมาณน้ำฝนได้มากกว่าค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ครับตกมากสุดเมื่อกี้เราหามาแล้วคือเท่าไหร่ครับ70ครับ มากกว่าค่าเฉลี่ยก็คือค่าเฉลี่ยเท่ากับ49ลบกันเหลือ21นะครับมิลลิเมตรตัวนี้ นี่ก็จบละ เดี๋ยวนะเราหาค่าเฉลี่ยมาแล้วไงค่าเฉลี่ยเราหามาจากข้อ4ครับ ยากสุดมีอยู่2ข้อก็คือข้อ4กับข้อ5ทำข้อ4ได้จะทำข้อ5ได้ถ้าทำข้อ4ผิดข้อ5ก็จะผิดไปด้วย นะครับผมนะ มาดูต่อข้อ3อีกสักหน่อย ข้อ3ค่อยเราตอบคำถามเหมือนเดิมครับเขาบอกว่ากราฟต่อไปนี้แสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณยาชนิดหนึ่งที่เหลืออยู่ ในเลือดของผู้ป่วยเวลาที่ผ่านไปหลังจากรับประทาน ยา500มิลลิกรัมเหมือนเรารับประทานยาพาราครับเม็ดหนึ่ง ตอนกินเนี่ยปื๊ดนี่ไงปึ๊บยาทำมีเต็มที่เลย500มิลลิกรัมพอเวลาผ่านไป1 2 3 1 2 3 4 5 6 ชั่วโมงเวลาผ่านไปปริมาณยามันจะลดลงเรื่อยๆครับ เห็นนะเขาถึงบอกยาพาราให้ทานทุกๆ4-6 ชั่วโมงไงเนี่ยพอถึง6ชั่วโมงปุ๊บปริมาณยามันหมดแล้ว ถ้าอาการปวดหัวเรายังไม่หายเราก็จะปวดหัวต่อนั่นเองนะ โอเคนะ มาดูครับมาตอบคำถามเลยดีกว่าปริมาณที่อยู่เหลืออยู่ในเลือดของผู้ป่วยเปลี่ยนแปลง ตามอะไรและเปลี่ยนแปลง อย่างไร เปลี่ยนแปลงตามอะไรแล้วก็เปลี่ยนแปลงอย่างไร เราก็อาจจะตอบได้นี้เป็นการแค่อธิบายเราก็ลองสังเกตครับปริมาณของยามันเปลี่ยนแปลงตามอะไรครับ ตามเวลายิ่งเวลานานขึ้นทำไม เราก็อาจตอบว่าเปลี่ยนแปลงตาม เราอาจจะตอบมาได้ตอบตรงไหนดีตอบข้อ1ตรงนี้ดีกว่า ข้อ1ตอบ นะครับ เปลี่ยน แปลงตาม เวลานะครับตามเวลา ยิ่งเวลา เพิ่มขึ้น นะปริมาณ ยา จะ ลด <laughs> ไม่จะลด ลงเรื่อยๆ ประมาณนี้ก็ไม่ผิดละนะครับเขาถามเป็นอัตนัยเขาไม่ได้แบบ นั่นเยอะนะครับก็เราก็ตอบไปเนี่ยเปลี่ยนแปลงตามเวลานี่ไงเวลายิ่งเพิ่มขึ้นปริมาณยาก็จะทำให้เรื่อยๆก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ ข้อ2ครับหลังจากทานยารับประทานยาไปแล้ว2ชั่วโมง ปริมาณเหลืออยู่ในเส้นเลือดเท่าไหร่ครับข้อ2ตอบ ผ่านไปแล้ว2ชั่วโมงเราใช้ค่าประมาณได้ครับ2ชั่วโมงคือเส้นนี้ลากขึ้นไปปึ๊บจุดอยู่ตรงนี้ เหลือประมาณเท่าไหร่ครับ125นะ125มิลลิกรัมครับตอบได้ครับ125มิลลิกรัม นี่ตรงนี้ประมาณครับประมาณคร่าวๆได้ นะ ก็ครึ่งหนึ่งของ100กับ150นะครับ ข้อ3ครับหลังจากผู้ป่วยรับประทานยาไปนานเท่าไหร่จึงจะมีปริมาณเหลืออยู่ในเลือดครึ่งหนึ่งของปริมาณเดิม นี่ครึ่งหนึ่งของปริมาณเดิมปริมาณอยู่เท่าไหร่ครับ ตอนกินไปมีอยู่500ครึ่งหนึ่งของ500คือเท่าไหร่ครับ คือ250มิลลิกรัมครับครึ่งหนึ่งครับ250มิลลิกรัมอยู่นี่ครับ ลากลงมาปึ๊บนี่จุดตัดอยู่ตรงนี้ครับ หลังทานไปแล้วกี่ชั่วโมงครับ1ชั่วโมงนั่นเองก็ข้อ3ตอบครับ ผู้ป่วยเหลือเลือดมาเดิมก็คือตอบ1ชั่วโมง แค่นี้ นะครับผมนะ อันนี้มีอะไรข้อ4 5 ข้อ6นะครับเป็นแค่การตอบคำถามนะครับตรงนี้นะ ลองดูแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวไปครับเดี๋ยวครูจะอัดคลิปต่อแหละเดี๋ยวครูจะ ให้ไปดูในคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวแค่อันนี้เอาไว้ที่หน้า153ก่อนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ